ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับกับช่อง OnePong นะครับ เริ่มจากการอัปเดตอันดับค่าพลังก่อนก็ยังไม่ได้มีใครขยับอะไร น่าจะแบบมงอกกันอยู่นะครับ ก็เหมือนกับในคลิปก่อนหน้านี้ที่เราสุ่มกระบองไป แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะเข้าสาระเลยไม่สาหร่ายนะครับ ก็คือเดี๋ยวมาปั้นตัวกระบองเหล็ก UR กันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมตัดสินใจที่จะเอาเป็น part 1ก่อนละกัน แล้วก็ถ้าจะจัด part 2อะไรก็เป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่างบเราจำกัดนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยนะครับตอนเหมือนตอนคลิปก่อนอันนี้ผมก็มีการซาวเสียงไปว่าเอ้ยเราจะปลดของกาโร่บางอย่างเนี่ย มาอัพตัวกระบองหรือเปล่า ก็มีทั้งแบบคนที่หลังไมค์มาบอกเพ่เพ่กาโร่อเอ็มไปเลยเพ่อะไรเงี้ยหรือแบบบางคนก็เน้นกระจาย เดี๋ยวผมขอลองปั้นตัวกระบองก่อนว่าเราไปได้ขนาดไหนแล้วมันใช้ได้จริงขนาดไหน ถ้ามันใช้งานแล้วไม่ work ก็ปล่อยไว้เท่านั้น ถ้าดูแล้วเฮ้ยมันไปต่อได้ว่ะก็อาจจะลองโยกของมาดูสักหน่อยนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คืออัพตัวเลเวลก็คือเข้าตัวศูนย์กลางฝึกฝนก่อนนะครับ ผมมีสล็อตว่างไหมนะไม่มีนะครับปลดมาเพิ่มเลย โอ้โหอะไรนี้ อันนี้ใส่ไว้ทำไมวะเนี่ยลูกพี่กระบองมาครับ ตอนนี้เนี่ยกระบองเราพลังเนี่ยมันเริ่มจากประมาณ9ล้านกว่าๆใช่ไหมครับ ตอนนี้9ล้าน9ครับ ถัดมาเนี่ยเราจะปลดตัวนี้ก็คือต้องมีกระบองเหล็ก SSR Plus อย่างนั้นเหรอ โอ้โห ผมยังไม่ได้สุ่มเลยคลิป เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวว่าก่อนเราโยกของกันดีกว่า ตามที่เราเตรียมของไว้ก็คือผมจะเอาของพี่ร่วงเนี่ยไปใส่ให้กระบองนะครับ อันนี้คือผมแพนไว้ให้กระบองเลยคือจริงๆจะพลังไฟก็ได้ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนดีกว่า แต่ผมไม่มีพลังไฟโจมตียกเซต ผมมีอันนี้ยกเซตผมก็ใส่ให้มันเป็นเซตไว้ก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บนี่แล้วก็ตรงนี้ไปถึงพลังไฟที่เป็นโจมตีครับ ผมไม่มีแบบเป็นเซตนะ อันนี้จัดมาพลัง10ล้าน3ครับปลดขีดครับ เนื่องจากว่าเราก็สุ่มไปเยอะประมาณหนึ่ง ผมว่าเราน่าจะขึ้น4ดาวได้ไหมนะ ยังไม่ได้นะครับ เราก็จะมีตัวท้าสู้ฝึกฝนพิเศษที่วันนี้ผมยังไม่ได้ลงมีกาโร่เอาเลยเอาเศษนะครับ แล้วก็เฮียกระบอง กระบองจัดไปเมทัลแบตนะครับ กดซื้อรอบไปด้วย คือผมซื้อ3รอบตั้งแต่วันแรกที่ผมเล่น ID นี้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้อะครับ เศษเราก็ไม่ได้มีเยอะอะไร มันต้องใช้เศษม่วงด้วยไง ปึ๊บปึ๊บแต่ดาวม่วงนะผมไม่รู้ว่าเราจะได้ทำขนาดไหน เพราะว่าโอ้โหกาโร่มันใช้ตัวโซไปเยอะมากนะครับ มาตอนนี้ ลูกพี่กระบองเราผมใส่ทีมมันจะได้มาอยู่หน้าๆนะครับ กระบองกระบองนี่จัดมาพี่ชาย ปลด แล้วก็มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ได้มากี่เศษนะได้มา5เศษครับแล้วก็พัฒนาทักษะได้อีก5ก็ปลดเลย จะได้ขึ้นสีดาวเร็วๆมาแล้วก็ตรงกิจกรรมน่าจะมีอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ได้มาอีก5ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น ยึดหัวหน้าทีมยึดจัดทีมนะครับผม นี่มา ตอนนี้พี่กระบองก็ได้1เศษมาโอเคผมเอาขึ้น4ดาวเหลืองเลยดีกว่านะครับผมมีเศษสากลเยอะไม่ได้ใช้ จัดมา สีดาวเหลืองแล้วครับ ต่อไปปลุกตื่นนะครับพอมีของอยู่บ้างเพราะว่ากาโร่ผมอัพหมดแล้วฉะนั้นผมเอาของตรงเนี้ยลงให้กระบองได้หมดเลย นี่ ต่อครับ ปึ๊บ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  โอเคขึ้น2ดาวม่วงได้อยู่นะครับ แต่ท่าน3ดาวต้องอัพไอเทมกับตรานะครับจัดต่อ ตรงนี้มันใช้โจมตีเราไปสุดเลยครับ มิงมิง86ครับ ไม่รู้วันนี้จะตันไหวป่ะนะ โอเค98อัพดาวมีการอัพดาวอยู่นิดหน่อย จัดมา อันนี้ต่อครับโหนี่ผมไม่มีสีทองเหลือเลยวะ ปลดจากตัวอะไรมาดีวะหรือว่าพอแล้ววะเฮ้ยเกือบพอนะถ้าได้96 97อยู่แล้วผมว่าเราไม่ต้องปลดตัวอื่นมาก็ได้98ครับ อัพดาวครับ นี่อีกที่หนึ่ง ผมมีอันนี้ ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> ขึ้นไปเลยก็ได้ ตอนนี้พี่กระบองเรานะครับพลัง 11.5 พลังโจมตี1ล้านนะครับเลือด6ล้าน5อันนี้เราปลดได้มาครับเราก็อัพต่อเลยแต่เรายังขึ้น3ดาวม่วงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเศษตัวโซไม่พอโอ้ยอันนี้ก็ ไม่พอโอ้ยเรามีเยอะมากอันนี้สบาย ปึ๊บ99ไปเลยครับ นี่ผมยังขึ้นตัว3ดาวม่วงไม่ได้นะครับไม่พอ นี่ ตอนไปปลดทักษะผมมีถุงฮีโร่ไม่มากนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาป่องม่วงมายัด ผมไม่ได้ตามกิจกรรมป่องม่วงเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมอะไรแต่ถ้ามันมีมาเนี่ยเดี๋ยวผมคงน่าจะกดเพจเอารายวันอะไรประมาณนั้นไม่ถึงซื้อตัวกระป๋องแล้วคงไม่ได้เก็บเอาทั้งหมดเลยประมาณนั้นเพราะอย่างไรตัวนี้ก็ต้องปั้นเนาะ กระป๋องม่วงมันดูใช้เยอะนะทั้งปั้นตัวละครทั้งหาของทอง กิจกรรมตามเดือนอีก อันนี้ ปึ๊บโอ้แต่ผมไม่มีการ์ดดาวปลดตรงกลางอะดิ ตรงนี้หมดก่อนแล้วนะครับ แล้วก็การ์ด buff การ์ด buff จะมีที่เราเตรียมไว้นะครับก็จะอยู่กับลูกพี่กระบองตัวเดิมของเราเป็นการ์ด buff เพิ่มพลังโจมตี อยู่ตรง ต้องเลื่อนลงมาหน่อย ผมถือว่าผมโอกาสนี้ย่อยไปด้วยเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บไปเลยสองสี ตึ๊ดตึ๊ด เคลียร์ไปก่อนจะได้ไม่ลบครับ เมื่อกี้มันเลื่อนไกลเลย แล้วก็อันนี้ต่อ โอ้สีฟ้ามันเยอะจังเว้ยผมฟาร์มเยอะมากเลยนะ ตัวเนี้ยเพราะว่าโหมัน ต้องหาของอ่ะมันต้องหาของมันต้องใช้นะครับของมันต้องใช้ <laughs> โอเค แล้วก็ตอนนี้ผมเหลือเพชรนิดหน่อยผมน่าจะรี ได้เพิ่มสักชุดหนึ่งไหม อันนี้อยู่ที่ตรง ตัวไหนวะ ตัวนี้นะครับ เมทัลแบทสวมใส่ เอาอันนี้คิติคอลที่เราทำมาอยู่ตรงนี้สวมใส่ครับ โหเพิ่มมาตั้ง600,000เลยเหรอ อันนี้ที่เราทำมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับ เพิ่มอีก600,000ตอนนี้ลูกพี่กระบองเราพลัง13ล้านนะครับ แล้วก็ ถัดมาเนี่ยผมต้องไปฟาร์มแล้วก็ตีบวกเลเวล โอเคผมว่าจะผมเฉลี่ยมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มากอะไรยังไงเราลงที่กาโร่อยู่ โอเคอันนี้ขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึงอันนี้ไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ตรงนี้อันนี้ผมได้ของมา บวก1มา บวก1มา อันสุดท้ายโอเคอันนี้จบแล้วครับ อันล่างยังเหลือนิดหน่อย อัตราลดดาวโอเคได้อยู่ ติ๊กหนึ่ง ติ๊กหนึ่งเรียบร้อยครับอันนี้ตันแล้ว อันนี้เนี่ยมันใช้540โหไม่พอว่ะ โหยังขาดอยู่นี่หว่านะครับ จะมีตรงนี้ผมยังไม่ได้กดแรกของสัปดาห์นี้นะครับ โอเคมันจะได้กุญแจอะไรพวกนั้นด้วย ตรงนี้เนี่ยผมแลกแค่ตัวเมื่อกี้เลยในทุกสัปดาห์นะครับ อันนี้รับมาก่อน มีทางไหนที่ผมจะได้เพชรเพิ่มไหม <laughs> เอ้ย quest guild ไง quest guild นะครับ quest guild quest guild ตรงนี้ผมปลดนะโอ้รับไปหมดแล้วอันนี้แหละผมยังไม่ถึงติดลบ มันขาดเพชรอยู่นิดหน่อยผมก็จะรีเลยนะเผื่อจะได้โบนัสต่อสู้นะครับมาอย่าไปรับกันสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ากระบองนี่ดันได้20ล้านนี่ผมว่าก็ตึงมากแล้วนะครับในเซิร์ฟเวอร์ของเราตอนเนี้ย อันนี้ได้ของรางวัลมา มีเพชรไหมตรงนี้ โอ้ย ได้มาอีก3แล้วก็ ในวันนี้ผมปลดเอานี้เลยดีกว่าพอไหมพออยู่ ผมไม่ถึงเพชรนะครับ ตรงนี้แหละมีเพชรให้ผมไหมสักนิดสักหน่อยเนี่ยแหละมารีได้ครั้งหนึ่งนะครับหมดตูด โอ้ยแล้วผมต้องเอาเพชรไปฟาร์มทักษะ แต่ผมอยากรีก่อนเผื่อจะได้ต่อสู้3แถวสักทีจะได้จบกับมัน ทักษะเดี๋ยวผมค่อยไปหากระปิกกระปอย อันตรงนี้ reset ครับ ต้องการโบนัสต่อสู้นี่รีรอบสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วมั้งเนี่ยเพชรผมหมดตัวแล้ว มา จะเอาไปครับ โอ้โหพลัง HP โบนัสต่อสู้สักทีเถอะวะไอตัวนี้นี่ผมหมดเยอะได้สักทีเว้ยสวยสวยสวย all in ครับ all in all in เอาให้โอ้ลบป้องกันอย่างน้อยโบนัสต่อสู้สักทีแล้ววะกว่าจะได้นะครับยากเย็นแสนทรหด อันนี้ไม่เอา อันนี้เอา อันนี้เท่าทุน อันนี้ไม่เอา ผมจะเน้นโบนัสต่อสู้นะครับ อันนี้บวกมา2โอเค ขาดอยู่เท่ากับขาดอยู่1อัน ย่อยที่เป็นป้องกันออกดีกว่า เราจะได้เอาของมาใช้ ปึ๊บปึ๊บ ไหน น่าจะได้สักทีหนึ่งไหม หาทีหนึ่งอยู่ บวก HP ไม่เอานะครับ ลูกพี่กระบองตอนนี้พลังโจมตี1,200,000เลือด6,600,000ครับ ต่อไปก็คือ เราพอจะเหลือป่องม่วงอยู่นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมต้องงัดตัวนี้มาใช้แล้ว นี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญ ผมจะต้องงัดตรงนี้กุญแจผมมีป่าวะ เผื่อจะได้ป่องม่วงมานะครับ มีไหมนะ ตรงนี้ผมมีกุญแจสากลอยู่หนึ่งอ่ะ เปิดได้1รอบนะครับ มา1รอบ เผื่อจะได้เพชรไปซื้อป่องม่วงไว้หน่อย ปึ๊บปึ๊บ ได้เพชรมา150นะครับ ได้ชิ้นส่วนอันนี้มา ตอนนี้มีอยู่183เราซื้อได้1รอบไหม พลังงาน ซื้อได้1รอบครับ1รอบก็เอาเว้ย แล้วก็ป้าย ตรงนี้ ผมปลดเลเวลเพิ่มยังนะ โอ้ปลดมานานแล้วนี่หว่า หรือว่าเพิ่งปลดวะ ถ้าในเมื่อปลดขนาดนี้มา ลูกพี่กระบอง ตรงไหน buff speed วะ ไม่มี อันนี้ ต้องลงมือให้ผ่านก่อนเราถึงจะ auto ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ มันไล่ ulti นะครับ ไปกระบองซัดไป ปึ๊บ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  แล้วก็ โอ้ยมันไม่ยากอะไรสบายๆนะครับ ไหนขอดูกระบอง ulti หน่อยดิ อ๋อ มันยังไม่ได้มีไอ้อุกกาบาตเหมือนดาวตกใช่ไหม นั่นคืออาวุธ3นะครับ จากพระเด็กเคลียร์ไป ผ่านแล้ว easy โอ้ยผมว่าเรากดคูณเลยดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ทักมอบ buff ตรงนี้ อ่ะ จัดไปเป็นของกระบอง เอาสัก60แล้วกัน 90 ไปเลยก็ได้นะ เพราะกระบองต้องใช้เวลาฟาร์มอยู่นะครับ กระบองมันตัวได้ใช้อยู่แล้วไง ตอนนี้ 30 นาที 0.5 เท่า แล้วอันนี้อ่ะ ขั้นสูง 30 ครั้ง ก็แทนไป โอเคครับ อันนี้ฮีโร่ชั้นสูง โก้ ตอนนี้เนี่ยเราผ่านถึงล่าสุดแล้วนะครับถึงเวลากด auto ตันมานะ ยังได้อยู่โอเค ตอนนี้เนี่ยพลังงานหมดเกลี้ยงนะครับซื้อมาได้ครั้งเดียว อันนี้ต้องกดหยุดก่อนเดี๋ยวมัน run ฟรีเดี๋ยวมัน run ฟรี เฮ้ยมันมีโลกหายนะดีกว่าเดี๋ยวเราไปลองตีในนั้นกันสักหน่อยนะครับ ปึ๊บโอ้ผมยังไม่ได้เล่นเอาเว้ยได้คริสตัลมาเพิ่มเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ปึ๊บนี่ได้ต่อสู้เอ้ยได้เพชรฟรีนี่ ตอนนี้เพชรนิดๆหน่อยก็เอาหมดละ <laughs> เพชรขาดแคลนปกติตัวนี้ผมไม่ได้สู้ระดับสูงอ่ะผมแบบว่าเบื่อแล้วมานั่งจัดทีมอ่ะ เราไม่ซีเรียสไงอันนี้ชิวๆนะครับ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะได้เพชร50หน่วยเอ้ยผมใกล้จะแท่ง support เวล200แล้วนะเนี่ย ใกล้จะได้ตัว Genos UR นะครับ ร่างธรรมดานะไม่ใช่ UR Plus นะครับ ได้เพชรถึง50เฮ้ยซื้อได้อีกชุดหนึ่งเว้ยอ่ะอัพก่อนอัพก่อนอันนี้นะครับมา อัพกันอ่ะเดี๋ยว skip นิดนึงนะตรงนี้ มาอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไปแลกตัวหินพัฒนาฮีโร่มาแล้วนะครับตัวทักษะเนี่ยอะไรเราอัพครบเนาะ นี่แหละนะครับตัวนี้แหละตอนแรกผมว่าจะเก็บไว้ทีหลังแต่คิดไปคิดมาเฮ้ยไหนๆก็ปั้นขนาดนี้แล้วก็ปลดในคลิปนี้ไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องซอยคลิปนะครับ นี่ เพื่อที่เราจะได้ปลดตัวพลังไอตัวกระบองเหล็กตัวนั้นนะครับมา ชึบชึบนี่อันนี้ได้มาก็ประดับใน ID นะสำหรับ SSR Plus นะครับ นี่ปั่นนะครับลมหมุนทัตสึมากิจำได้เลยตัวนี้ นี่ แล้วก็ถัดมาครับก็จะปลดตัวค่าพลังนะครับ ตรงนี้ตีบวกปลุกตื่นตอนนี้พลัง 12.6 โอ้ยขึ้นมา1.8 ล้านเลยเหรอ กลายเป็นพลังเท่าไหร่วะนั่น 14.5 นะครับ 14.5 ผมไม่มีทรัพยากรการรับดาวอาจจะต้องเก็บไว้รอตัว rate up การรับดาว ก็เป็นที่ประมาณนี้นะครับสำหรับกระบองเหล็กที่เราปั้นในวันแรกนะครับตอนที่มันเข้าเลยก็พลังโจมตี1.2 ล้านเลือด7.7 ล้านเดี๋ยวเราจะลองหวดในโลกหายนะกันหน่อยดีกว่า โลกหายนะอาจสแกนก่อนนะครับ ปกติ damage ผมก็อยู่ที่1อยู่แล้วแหละนะครับแต่ผมจำ damage เดิมไม่ได้นะแต่ขอดูตอนกระบองเอ้ยกระบองเป็นฮีโร่ครับเวลาไล่โจมตีจากกลยุทธ์เนี่ยเอ้ยเราก็ได้พ่วงตามไปด้วยนะกลายเป็นตอนนี้ทีมเราฮีโร่เกือบทั้งตี้เลยนะครับ ยกเว้นโซนิกตัวเดียวละมั้งนะโกเคสึด้วยแต่ถ้าเน้นทำ damage ผมก็ไม่ได้ใช้โกเคสึอยู่แล้ว มาครับอันนี้ลองดูนะ นี่ก็โซนิกไปก่อนนะครับอันนี้คือผมให้คิงอยู่แถวเดียวกับกระบองด้วยนะ กระบองแล้วก็กาโร่ครับแล้วกระบองซัดมา1ตี40ล้านนะครับแล้วก็กาโร่เซิร์งไปโอ้โหกาโร่เซิร์งแม่ง322กระบองกูแต่ไม่ค่อยจะมีอะไรเลย740ผมก็น่าจะแรงกว่าด้วงมาวะโอ้51นะครับ อ๋อนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยขอดูพี่ด้วงหน่อยพี่ด้วง ulti ทีนึงเท่าไหร่วะนั่น แล้วก็จักรพรรดิเด็กไปครับ นี่1.2 ล้านครับแล้วก็พี่ด้วง ตึ๊ดๆโอ้ยัง ต่างกันยังแรงกว่านิดหน่อยนะครับแรงกว่านิดหน่อย กาโลเซิร์ฟไป นี่ มาตีจบแล้วนะครับก็ตัวกระบองทำ damage ไป 14 11% ก็เป็นรองจากกาโลแต่กาโลก็ยังเป็นตัวที่แบกแบบเต็มๆอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับ ตัวเขตสิงห์ดวและที่สิ้นสุดเนี่ยนะครับคือตอนนี้ผมอัพลงอัพ rune มาเนี่ยกลายเป็นพลังทีมผม98 ล้านแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันปลดอันนี้มาใช่ไหมครับเนี่ยแล้วผมก็เลยเอาไปอัพเลเวล7 2 อันที่เราขาดไปก่อนอันนี้ที่ก่อนหน้านี้เราจะมีเลเวล2โหดก็คือ2เลเวล6 2 อันก็คือ กันชนกับตัวอันเนี้ยกันชนกับคืบหน้าผมก็พอมันปลดปุ๊บผมก็แลกมาก็ขึ้นเลเวล7แล้ว2 อันนะครับกลายเป็นตอนนี้พลังก็ใกล้จะ100 ล้านแล้วนะครับทีมจริงเราก็98 ล้านในตอนนี้นะครับแล้วก็กรุ๊ปที่เจอเนี่ยเฮ้ยเหมือนเรานี้เปลี่ยนกรุ๊ปแล้วนะครับของเดิมเราเจอ664ถึง673เท่ากับว่าตรรกะผมน่าจะถูกต้องนะก็คือทุก2 สัปดาห์เนี่ยเปลี่ยนกลุ่มทีหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เราไม่ได้เจอกลุ่มเดิมแล้วกลุ่มที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์6 6 6 ถึง65มี655นะครับ เก่าสุดที่เราเจอใน list นี้655น่าจะเป็น655มีเก่า655ไม่ขอดูหน่อยดิ ไม่เห็นต่ำกว่า655นะครับ ถ้าได้ดูก็จะเป็น655 655ถึง ไกลสุดตอนนี้มี671นะครับ671มี672มานะ672ยังไม่เจอกลุ่มนี้มี672ไหมตอนนี้ยังไม่มี672มีปะนะ เหมือนจะเจอไกลสุดที่671นะครับก็คือ16เซิร์ฟนะ ก็คุณคิดสภาพเซิร์ฟ671เจอ655เปิดก่อน16เซิร์ฟใช่ไหม16เซิร์ฟก็ประมาณ เกือบ2 เดือนนะยังไม่หนักเท่าไอ้ผมที่เจอ647หรอกแต่อันนี้ก็ เข้มอยู่นะครับแล้วก็ผมยังไม่รู้ว่ามีใครตึงบ้างเพราะว่าตอนนี้มันเรียงอันดับมั่วไปหมดน่าจะต้องลองเปิดเก็บแต้มผมน่าจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยใครมันตัวจริงอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็โอ้แต่กระบองผมจะแทนตัวอะไรดีวะ แทนโกคิสึเหรอคงต้องแทนดักชายไหม มางั้นเราเอาเข้าแทนดักชายดีกว่านะครับโอ้พลังขึ้นน่าจะขึ้น100 ล้านเนาะ มานะครับพลังขึ้นร้อยอ่ะเราลองจัดทีมจริงเลยนะ ทีมจริงเลยเพราะว่า ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ นี่ดักชายคงอาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นกระบองมา พลังก็ขึ้นหลัก100 ล้านแล้วนะครับสำหรับทีมจริงของเราผมน่าจะจัด position ประมาณนี้หรือเราอยากจะให้กาโร่มารับตีนหนักหน่อย แล้วก็โซนิกอยู่บนก็ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะ โอเคก็กลายเป็นตอนนี้นอกจากปั้นตัวกระบองสุดเสร็จแล้วเนี่ย พลังเราก็ขึ้นหลัก104 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ขึ้นหลัก100 ล้านจนได้นะครับจนได้ เดี๋ยวลองจัดดูนะ งั้นไหนๆขนาดนี้เราก็โชว์ไปเลยดีกว่านะครับนี่ แล้วก็กระบองอันนี้ โกเคสึตรงนี้ แล้วก็ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งวะ คิงเหรออ๋อนี่จักรพรรดิเด็กนะครับ103เอ้ยทำไมในนี้มันโชว์พลังน้อยกว่าวะนี่โซนิกแล้วก็ตรง นี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไม่ใช่ดิตรงนี้นะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อน กาโร่ต้อง buff นี่ ก็จะเป็น position ประมาณนี้นะที่เราจะเล่นจริงนะครับ 103.75 เอา ลงมาข้างล่าง 103.99 มันไม่ขึ้น104เหมือนเมื่อกี้วะ ก็ปลดเป็น101เว้ย101ก็101ไปนะครับเดี๋ยวเราจัดทีมในตัว ลานประลองไว้หน่อยอุ้ยคุณเขาคุยเขาตบเราแล้วว่ะโอ้โหผมกันเขาได้ตั้งเยอะมาแตกอะไรตอนเนี้ย เราลองใส่กระบองดูนะครับ เราก็ตรงนี้ให้อยู่ข้างหน้าให้อยู่ข้างหน้าให้อยู่ข้างหน้าแล้วก็นี้กระบองเอาถึกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ให้บัฟแถวล่างมาเราไปหวดคุณเขาคุยคืนกันสักหน่อย เพชรเหลือ20ได้อยู่นะครับมา ปิดท้ายนะครับ ชนะโอชนะว่ะ เขาก็ใช้กระบองเหมือนกันนะหรือผมแพ้ว่าไม่ได้ใส่กระบองว่าตอนแรกนะครับโซนิคเขาเปิดก่อนไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่รู้ว่า speed เขานำผมตรงไหนนะอาจจะรองเท้าแน่เลยผมว่า เพราะว่ามันเปิดก่อนไม่กี่วันนะครับ665เนี่ย3วันเอง ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าเขาน่าจะรองเท้าบวก20หรือก็บวก10นี่แหละ มากาโร่เซิร์ฟไปครับ ปึ๊บปึ๊บ148นะครับ แล้วก็โซนิกเซิร์ฟมา2 ล้านครับแล้วก็ราชากลับมานะครับอ๋อเขาจะให้ราชาได้ไล่2รอบแต่มันติดพายุหมุนอ่ะกาโร่ไม่ได้ออกอยู่แล้วนะครับ นี่โอ้แต่พี่กอเราก็ไม่ได้ออกนะพอเรากระบองอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็กระบองเขาซัดมาครับ1.1 ล้านครับ กระบองเราก็จะได้ออกนี่นานอยู่นะครับแล้วก็กดให้สืบไป นี่10 damage ครับแล้วก็พี่กาโร่เรารอเซิร์งอยู่นะครับเซิร์งทำเต็มเต็มเต็มข้อครับนี่น่าจะเคลียร์กระบองแล้ว2,700กระบองไปเรียบร้อยนะครับกระบองมันจะกลับมาก็ตอนที่ทุกตัวหมดนะครับกระบองเราซัดโอ้17หรือ1.7 ล้านวะโอ้กระบองตีกาโร่ทีเดียวติดโล่เลยวะนะครับ ฟินิกไปเลยวะ แล้วก็อ๋อมันลดรอบของฟีนิกซ์ด้วยเหรอฟีนิกซ์ก็เลยไปเร็ว เว้ย แล้วกาโร่เราเซิร์งก่อนนะครับ เราจะเคลียร์เขาก่อน turn 7ได้บอกว่าอย่างเงี้ยถ้าเราแรงมากๆเนี่ย กระบองโอ้โหกระบองโดนยับเลยวะ มันกระบองยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่วะเนี่ยโดนเซิร์งแป๊บเดียวตายแล้วอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโซนิกยืนได้ไหมยืนได้ไหม โซนิกยืนได้นะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างน้อยโซนิกเราได้ buff ตอนนี้ก็เราก็จะได้อยู่มากกว่านะครับ อันนี้ขึ้น turn 3ได้ buff อยู่นะครับ นี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด4หน่วยครับ แล้วก็พี่กาโร่เขาเซิร์งมา 1.9 ล้านยังไม่ยังได้อยู่นะครับ นี่ แต่เดี๋ยวกระบองเขาก็กลับมาเนาะเดี๋ยวเราตัดไปตอนกระบองกลับมานะครับ มา อันนี้ใกล้เข้า turn ที่ 7 แล้วนะครับ กาโร่ผมโล่ยังเหลืออยู่ 1 หน่วยนะครับ กาโร่เขาเปิดก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ ไม่รู้กระบองเขา part 2หรือ part 1นะครับ แล้วก็ โล่เรายืนได้อยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ9ล้าน2แล้วก็พี่กาโร่เราเซิร์ฟไปครับ แล้วก็เดี๋ยวกระบองเขาจะกลับมาเนาะเพราะตัวเขาหมดตี้นะครับ กระบองกลับมาแล้วก็ตีมาครับ1.3 ล้านไม่เท่าไหร่2 ล้านได้อยู่นะครับ กระบองกลับมาอีกรอบเอ้ยอ๋อมันกลับมา2รอบ ถ้าอุ้ย part 2แล้ววะกลับมา3รอบอย่างนี้ จึ๊บปึ๊บ เอ้ยจึ๊บโอ้โห มันหวดยับเลย อ๋อแล้วมันโดนโอเคโอ้กระบองเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ โอเคโอเค ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไป สวัสดีครับ